พลทหารบกที่ 39 จัดประกวดกล่าวสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม มหามงคลในหัวข้อใต้ร่มพระบารมีทุกชีวีมีสุข ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พันเอกนพดล วัชระจิตบวร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล ในหัวข้อใต้ร่มพระบารมีทุกชีวีมีสุข โดยมีผู้บริหารการศึกษาคณะครูอาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษาและนักเรียนที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับการประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนครับได้เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญความภาคภูมิใจ เกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ ได้แก่นะครับชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการดำรงชีวิตทำให้ประชาชนนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่นะครับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดนะครับจนเห็นความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้แสดงความสามารถที่จะกล้าใช้ภาษาไทย
ครับ
แล้วก็กล้าพูดในภาษาไทยได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มั่นใจในความสามารถของตนเองค่ะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ